คนจนเฮบิ๊กตู่แจกต่อพฤศจิกายนสองห้าหกสามรับสี่สิทธิ์บัตรคนจนรับเงินรวมเก้าร้อยบาทสามารถกดเป็นเงินสดได้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับทางช่องของเฮาก็มีข้อมูลดีๆนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งจะมีสี่สิทธิ์ที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับซึ่งในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามจะมีสี่โครงการที่หมดอายุไปแล้วนะครับและตอนนี้รัฐบาลก็ได้มีการต่ออายุให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสี่โครงการที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ซึ่งรวมกันทั้งหมดสี่สิทธิ์พ่อพี่น้องจะได้รับเงินจำนวนเก้าร้อยบาทและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับซึ่งสี่สิทธิ์ที่ว่านี้ก็จะมีสิทธิ์ที่หนึ่งนะครับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับโดยพ่อพี่น้องผู้ที่ถือบัตรคนจนจะต้องจ่ายเงินไปก่อนนะครับหลังจากนั้นรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้พ่อพี่น้องในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับ ต่อไปสิทธิที่สองนะครับพ่อพี่น้องจะได้รับเงินช่วยเหลือสำหรับค่าไฟฟ้าจำนวนสองร้อยสามสิบบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับโดยพ่อพี่น้องจะต้องจ่ายเงินไปก่อนหลังจากนั้นรัฐบาลจะโอนเงินคืนในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ต่อไปสิทธิที่สามนะครับก็คือเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนจะมีการจ่ายให้ตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทตามเกณฑ์นะครับและจะมีการโอนเงินให้พ่อพี่น้องในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ต่อไปสิทธิที่สี่นะครับก็คือเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพ่อพี่น้องจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพ่อพี่น้องได้รับเงินรูดซื้อสินค้าเพิ่มเติมนะครับคนละห้าร้อยบาทพ่อพี่น้องจะได้รับเงินรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดือนพฤศจิกายนจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับและเงินจำนวนนี้พ่อพี่น้องก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับสรุปแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายนสองห้ หกสาม ปล่อยพี่น้องผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสี่สิทธิ์ที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับซึ่งรวมกันแล้วนะครับพ่อพี่น้องจะได้รับเงินอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับครับและนี่ก็คือข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ